งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
สัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธัญพรลาสม
ฉันรู้สึก
ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ดิฉันเริ่มบรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และได้ย้ายมาประจำที่โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ดิฉันมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นท่านผู้อำนวยการศักดิ์ชัยพนารัตน์ คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนโนนสูงพิทยาคารทุกคน ได้ร่วมจัด งานมุทิตาจิต ในวันนี้ จะไม่ลืมความรักความผูกพัน ที่คณะเราได้หยิบยื่นให้ ดิฉันจะจดจำแต่สิ่งที่ดีๆไว้ เป็นกำลังใจให้กับตนเอง ทุกกำลังใจที่มอบให้ ดิฉันถือว่าเป็นสายใยแห่ง ความรักที่ไม่เคยจืดจาง รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ด้วยสัจจะ
ฉันนางกัญญกร ศรีพรหม ตำแหน่งครู
ปฏิญาณ
วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ
ใจ
บรรจุเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนโนนสูงพิทยาคารเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ความรู้สึกที่อยู่โรงเรียนนพคแห่งนี้ มีความรู้สึกอบอุ่นดี คณะผู้บริหาร พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ มีความเป็นกันเองเหมือนญาติมิตร มีปัญหาสามารถปรึกษาได้ และให้ความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดี ความภาคภูมิใจที่ได้อยู่โรงเรียนโนนสูงพิทยาคารแห่งนี้ เป็นครูดีเด่นด้านส่งเสริมพระพุทธศาสนา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากมูลนิธิส่งเสริมพระพุทธศาสนา เขตการศึกษา เก้า ร่วมกับสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี สอง ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากสำนักเลขาธิการคุรุสภา
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความ
ต้นตระกูลเขาแต่บางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบมีพื้นเพภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านตาดและได้ขยายสาขามาที่บ้านคำกลิ้งและสิ้นสุดที่บ้านดงเค็งทั้งหมดอยู่ในเขตอำเภอเมืองอุดรธานีนายอรรถสิทธิ์วังคำแหงแจ้งเกิดในทะเบียนบ้านวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง แน่นอนว่าไม่ใช่วันเกิดจริงเพราะแม่ของเขาเล่าว่าเขาเกิดเดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนื่องจากดูว่าจะไม่รอดชีวิตจึงยังไม่ทำการแจ้งเกิดจนประคับประคองมาได้หนึ่งปีเห็นว่าเรื่องปีกล้าขาแข็งจึงไปแจ้งเกิดเอาปลายปีโดยตั้งใจสะกดชื่ออรรถสิทธิ์เป็นแบบนี้แต่ด้วยความที่ว่านายทะเบียนเรียนมาน้อยเขาจึงสะกดชื่ออรรถสิทธิ์แบบนี้สมัยนั้นการเดินทางไปอำเภอยุ่งยากลำบากแท้ก็เลยไม่ทำการแก้ชื่อตามที่ตั้งใจไว้ปล่อยให้เป็นอรรถสิทธิ์อย่างนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ประวัติการศึกษาอรรถสิทธิ์เคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนทรงธรรมวิทยาอุดรธานีโรงเรียนบ้านคำกลิ้งอุดรธานีโรงเรียนพละศึกษากรุงเทพมหานครโรงเรียนดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์อุดรธานีโรงเรียนดอนบอสโกวิทยาอุดรธานีวิทยาลัยครูอุดรธานีวิทยาลัยพละศึกษาอุดรธานีและระดับสูงสุดปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ประวัติการทำงานอรรถสิทธิ์เริ่มรับราชการวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนคำแสนวิทยาสารอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ตำแหน่งอาจารย์ สาม รับเงินเดือน สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท และได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ล่าสุดในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คศสี่ วงเล็บสาม อรรถสิทธิ์ได้รับเงินเดือน หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาท และค่าวิทยาฐานะอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่ต้องอิจฉากันนะครับ เพราะมันเป็นเพียงแค่ตัวเลข ไลฟ์สไตล์ของอรรถสิทธิ์ อรรถสิทธิ์นั้นมีความถนัดในกีฬายิมนาสติก ยูโด ว่ายน้ำ กระบี่กระบอง และลีลาศ มีความชื่นชอบในเสียงเพลง โดยเฉพาะในเพลงแนวลาตินอเมริกัน เขามีความรักในการอ่าน ชอบนิยายแปลประเภทอาชญากรรมสืบสวนสอบสวน และจีนกำลังภายใน เขามีความหลงใหลในภาพยนตร์ประเภทแอคชั่น สืบสวน หักมุมไม่คิดต่อในตอนจบ อีกทั้งยังมีความสนใจติดตามข่าวการเมือง และสารคดีนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ รวมทั้งการท่องเที่ยว ใช่แล้วครับ อรรถสิทธิ์ชื่นชอบการท่องเที่ยว โดยเฉพาะทะเล หาดทราย สายลม และฟ้ากว้าง แต่เขาก็ชอบเล่นน้ำตก และเขายังโปรดปรานในอาหารประเภทไข่ ส้มตำ และชอบทานอาหารรสเผ็ดชนิดกรดไหลย้อน ช่วงชีวิตหลังเกษียณ หน้าที่หลักของอรรถสิทธิ์ที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ คือการเลี้ยงดูหลาน อยู่กับญาติพี่น้อง และรับใช้บุพการี หน้าที่รองคือรับงานทั่วไปเล็กๆน้อยๆตามความถนัดเท่าที่จะทำได้ และออกท่องเที่ยวในช่วงบั้นปลายของชีวิต และสิ่งที่เขาจะฝากแก่ทุกท่านในช่วงท้ายนี้คือ ถึงลุ่มหลงไปบ้าง ช่างมันเถิด หากชีพเกิด รสชาติ ปรารถนา ดีกว่าสัจธรรม ล้ำโลกา ที่โออาหมดอร่อย ย่อยไม่ลง สวัสดี
ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน